ไม่มีแฟลชได้ยากหน่อยตรงนี้
เอาซุ่ม
อยากได้ตรงไหนครับ ตรงตรงไหนครับตรงสโลว์ครับ โอ้โห สโลว์
ถ่ายข้างในอะสวย ยืนยืนทางข้างๆให้สวย หน้าโบสถ์ถ่ายไปแล้ว อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวพระจันทร์ยืนตรงนี้ อันนี้สว่างอยู่ ไม่ใช่ไม่ใช่ถ่ายข้างบนเอาตรงนี้
ผมนึกว่าจะถ่ายแบบซิลูเอต
ขึ้นขึ้นข้างบนเลยขึ้นตรง
ครับ ได้ครับ
ขึ้นตรงไอ้เนี่ย
โอเคได้แล้ว
ไฟได้ไหม
สอง ขอแนวนอนครับรอบนี้
ไม่เริ่มไปเห็นหน้าไฟ
อยู่บนลง
ฮะ
ส่องไฟยัง
ลง
พี่ยืนตรงนี้ แล้วอยู่บนหัวผมอะส่องไฟ
มันมันไม่เห็นนะไฟไม่แรง
slow สามสอง slow สามสอง ครับ slow สามสอง slow เต็มเต็มครับโทษทีครับโอเคขอครับสามสอง เดี๋ยวนะขอขอโทษครับอีกรูปหนึ่ง
เอาในกว้างๆได้ไหมเห็นหมดไหม
ขออีกรูปหนึ่งครับ ครับเดี๋ยวได้ได้
ยอด
สามสอง slow
โอเคนั่นแหละนั่นแหละ
นิดนึง
นี่เอากรอบเอากรอบตรงนี้ตรงนี้ ถ่ายกดลงเลยถ่ายกดเลย
การเดินเข้ามาข้างหน้าหน่อยได้ไหมครับ
ไฟไม่เห็น
อาจารย์เดินมาหน้า
ถ่ายกดเอา
พร้อมครับ พร้อมครับสามสอง
ยังไม่ได้ช่วยอะไรเลยมัน
สามสอง อาจารย์เดินเข้ามาข้างหน้านิดนึงได้ไหมครับอยากที่ ครับ ได้ครับ พร้อมนะครับ สามสอง ครับ เดี๋ยวนะถ้าเป็นมุมกดเนี่ย
กดสูงสูงอ่ะ
ใช่ครับ
นี่นี่ข้างบนลงมาเลยเนี่ย
โอ้โห เฮ้ยมีพระจันทร์เดี๋ยวเดี๋ยว
กดกดลงเลยกดลง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเป็นแนวนอนแล้วก็ค่อย portrait
อ่ะลองกด อ๋อนี่แหละนี่แหละ
โอเคเดี๋ยวรอรอให้คนเดินผ่านก่อน
อ่ะลองลองกดดู
เดี๋ยวขอแนว portrait ครับ มีพระจันทร์ด้วยดีมากโอเคครับ โอเคพร้อมนะครับพร้อมนะครับสามสองเดี๋ยวนะโอเคพร้อมสามสอง
สวยสวย
อยากให้จานขยับมานิดนิดนึงครับขอนิดนึงโอเคนี่ครับได้ครับโอเคครับ พร้อมครับ
กว้างดีนะ
ยี่สิบสี่ครับผมสามสอง ครับ เนี่ยถ้าเป็นถ้าถ้าผมเอาโซนี่มาไอ้ตอน ultra wide อ่ะไอ้ตอนที่เอาไปอินเดียไอ้นั่นแบบ
ตรงนี้
ป๊าดเลย
ป้าย
เดี๋ยวดูดูนี่ก่อนครับ
อาจารย์ไม่ถ่ายคนในโบสถ์เข้ามา
โอเคเดี๋ยวก่อนครับ
ลองดูได้ครับ
แต่คำว่า
เห็นพระจันทร์ด้วยนะเห็นไหม
ไม่เห็นนะครับ แต่ว่านี่ก็สวยอีกแบบครับผม นี่ก็สวยอีกแบบของพี่ โอ้
เออนี่นี่แหละอลังการ
โอ้เยี่ยมครับเยี่ยม
เอาถอยอีกถอยนิดนึงนี่ยอด โอเค
โอเคครับพร้อมครับสามสอง
สวยสวย นี่นะครับสามสอง เนี่ย
ได้คือความรู้
อลังการ
ความ
มามาถูกวันใช่ไหมครับ
ในเรือเท้าเรือล้อเรือ
ถ่ายข้างในครับข้างใน
จากนั้นการทำความดี
เอาตรงไหนครับ ผมอยากได้ค่านั่งค่านั่งด้วย ที่ไหนครับ
เราจะได้ลงออกมา แนะนำที่แก่ท่านโยมญาติโยมทุกท่านกองบุญแต่ละกองบุญมีอานิสงส์มีผลนิสงส์ไม่เหมือนกันนะกองบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาใส่บาตรประจำวันเกิด
นั่งตรงหินได้ไหมครับตรงหิน มันจะเปื้อนหรือเปล่าครับ
กองบุญบูชาบาตรร้อยแปดเสริมบารมีสร้างคุณงามความดีกองบุญผูกผ้าแดงที่หลวงปู่สวงหลวงปู่สวงเป็นเทวดาเดินดินนะ
เนี่ยผมถ่ายตรงนี้แหละ วันนั้นอ่ะ นั่งนั่งนั่งตรงนั้น
ถ่ายทะลุต้นจันผาใช่ไหมฮะ
นั่งตรงนั้น
สำเร็จเราจะสำเร็จผลได้
มันต้นไม้บังครับ
ด้วยอำนาจบารมีของหลวงปู่สวงเดินบันดาลและต่อด้วย
อ๋อ อ๋อคืออาจารย์อยาก
เทวดา
ได้
นั่งแล้ว
ประจำ
ได้ได้
ก็
ปีเกิดหรือนักษัตริย์นะสิบสอง
ได้ตรงนี้ได้ครับ เนี่ยกดลง
อยากนั่งแล้วก็ให้เห็นครับว่าโปรพลือใช่ไหมครับ
ปีเกิดที่ไหนไทยที่นะ
อาจารย์
จะได้
เดี๋ยว
หันหันไปฝั่งนี้
คุ้มครองเรานะจากพวกศัตรูขันหอกมโรมะเสมะเมมะแมวประการสลอคุณ
ลองดูได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวเอาตำหนิผมก่อน โอ้โห เนี่ย
ทางด้านนี้โยม
เนี่ยตำหนิ
ได้อยู่ได้อยู่เห็นเห็น
จะไปความทำบุญกองไปแวะได้เลยพี่นะแวะได้เลยสังฆทานก็มีพารานิสงส์ผ้าป่าต่อหางว่าวบูชา
อันนี้ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวโทษทีฮะ
ผ้าไตรโฉนดที่ดินอยากเป็นเศรษฐีที่ดาราคาที่ดินมีที่อยู่ที่กิน
โอเค ตำหนิหมดแล้วครับ มา
ที่ดินอาศัยไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน
อยากได้แบบ ที่ถ่ายตรง
โยมเดินไปทำไมหลังกองบุญ
ที่จมูกอย่างนั้นเหรอ ได้
อ๋อจะต้องการไปชมไฟใช่ไหม ดังนั้นก็ทำบุญได้ทุกคนอย่างนะวัยรุ่นหนุ่มสาวการเสียสละเวลาการเสียสละปัจจัยทำบุญคนละเล็กละน้อย
โอเคครับ เดี๋ยวถ่ายที่ระยะ
วัยรุ่นก็ต้องสร้างบุญเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นก็เรามีโอกาสที่จะไม่มีโอกาสอยู่บนโลกใบนี้ได้ตลอดเวลาเพราะว่าพระเจ้าบอกว่าอัปมาโทปัจจโนประทานความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย
สามสิบห้าก่อน อันนี้ถ่ายที่ระยะสามสิบห้าครับ
ดังนั้นก็ประมาทเมื่อใดตายเมื่อนั้นประมาทจากความดีก็ตายจากความดีประมาทจากการเรียนก็เรียนไม่จบประมาทจากการทำงานก็ทำงานไม่ประสบความสำเร็จ
สามสอง หนึ่งครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดมิลครับ ครับ ครับ อีกรูปหนึ่งที่เป็นระยะยี่สิบสี่มิลครับ
ดังนั้นถ้าเรามีสติสัมปชัญญะมีความไม่ประมาทอยู่ในชีวิตชีวิตเราก็จะ
สาม นี่นะครับสาม
มีหน้าที่ถ่ายเบื้องหลัง
ประสบความสำเร็จอยู่ร่ำไป
นี่
ประมาทในการขับรถขับลาก็รถแหกโค้งตกถนนตายก็เยอะแยะไป
เบื้องหลังอย่างเดียว
ดังนั้นมีโอกาสมีเวลาแล้วควรสั่งสมสร้างกุศลผลบุญเข้าไว้เพราะโอกาสต่อไปภายภาคหน้าเราไม่รู้
อะไรครับ อยู่ตรงไหนอ่ะเสียงอีสานนะ มองดู
พระพุทธเจ้าบอกว่าอดีตเป็นสิ่งที่ล่วงไปแล้ว
ผมเห็นมุมหนึ่งตรงหน้าโบสถ์แล้วมันจะเห็นวิหารด้วย หน้าโบสถ์แล้วเห็นวิหาร
อนาคตเป็นสิ่งที่ยังไม่มา
ทะลุจากประตูซุ้มประตูใช่ไหมครับ
ทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดแล้วอดีตก็จะดี
มันมีเต็นท์ครับทะลุไม่ได้
นะวันนี้เป็นปัจจุบันขณะนี้เป็นปัจจุบันนะญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายการอดีตเป็นสิ่งที่ล่วงไปแล้วกลับแก้ไขอะไรไม่ได้
มันมีเต็นท์นี่ฮะ
ปัจจุบันอนาคตยังมาไม่ถึงเรายังไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร
อ๋อตรงนี้จะเห็นอยู่แต่ว่าไอ้นี่มันจะบังนิดนึง
ให้ทุกท่านทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดแล้วอดีตก็จะดีอนาคตก็จะดีตามไปด้วยดังนั้นท่านใดยัง
จะเห็นยอดรูป
อ๋อ
ไม่ได้ท ปัจจุบันนี้ให้ดี
ให้เห็น จะว่าให้เห็นให้เห็น structure ของ
ก็รีบเร่งขวนขวายทำบุญสร้าง
แค่
อาคาร
กุศล
หลังคา
ข้างหลัง
คุณงามความดี
ใช่
ได้ครับ
แวะได้เลยนะแวะได้เลยทำกองบุญใดก็ได้ดังนั้นเจริญพรทุกท่านญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายการสั่งสมซึ่งบุญนำมาซึ่งความสุขจะทำน้อยทำมากจะร้อยหรือยี่จะเท่าไหร่ก็ได้นะเจริญพรทุกท่านได้เลย
ได้ได้ เดี๋ยวนะครับเราจะไปเอาอาสนะ
นะจะเป็นใจทุกข์มาจากใจนะใจจากทุกข์จากโรคจากโรคจากภัยก็ได้นะญาติโยมท่านสาธุชนท่าน
เป็นที่นั่งแบบ
ดังนั้นเจริญพรเด้อการเจอบุญวันนี้เรียกว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทเจอบุญก็ไม่เคยละเจอพระก็แสดงความเคารพนะทำความเคารพกันตามอัธยาศัย
เอาดิครับ
อันนี้ได้ได้สวยสวย
ดังนั้นการสั่งสมซึ่งบุญนำความสุขมาให้สุขโขปุญญาสปุจโย
อันนี้กว้างที่สุดแล้วครับผม
เอายืนดีกว่าตรงนี้
การทำชีวิตนี้ให้มีความ
กับท่ายืน
ตรงไหนครับ
สุขก็คืออยู่อย่างมีความสุขเพราะว่าไม่แน่วันนี้อาจจะมีทำให้อะไรต่ออะไรก็
ยืนนะครับ
หันหันข้างนิดนึงครับ
เกิดขึ้นได้นะบางคนบางท่านเนี่ย
โอเค
ไม่ได้มาตั้งใจที่จะมาเป็นอย่างนี้แต่มันก็เป็นเกิดขึ้นแล้ว
เดี๋ยว จาน ขยับเข้ามาตรงนี้นิดนึงครับ อ่ามากไปครับ
ดังนั้นก็ต้อง
เข้ามาอีกนิดนึงครับเข้ามาอีก
จัดการชีวิตของตนให้ดีที่สุดก็คือทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดแล้วอดีตก็จะดี
ครับ เดี๋ยวผมขอแนว ผมขอเป็นแนวกดนะครับ
อนาคตก็จะดีตามไปด้วย
แล้วก็ถ่ายเป็นแบบ
อนุโมทนานางสาวปฏิมาถาวรก็ไร่ข้าวงานเก้าตารางวาหนึ่งร้อยบ
landscape โอเคครับพร้อมครับสามสอง พร้อมครับข้างเรียครับสามสอง
เอ๊ะ
อีกนิดนึงครับ
าท
เสียงเราแห้งหรือไม่มันไม่ดีวะ
สามสองเดี๋ยวขอแนวกดครับแนวกดพร้อมนะครับ
ไอ้เจ้าโมดไปไหนไอ้เจ้าโมด
สาม
เสียงเท่ากันเลย
เดี๋ยวขอแคบครับสามสิบ
เออจริงเหรอ
มันดังเป็นวัน
ห้า
ผมผมผมว่า
ที่กว่า
พร้อมครับสาม
ผมต้องตะเบงพูดนะ
นิดนึงครับสามสอง
เออโมดจะปรับยังไงวะ
อานันสลับ
แล้วก็ห้าสิบเมตรครับ
มันจะหลีกไว้ทำไมมันเปิดสุดไม่ได้ออกมา
อนุโมทนานัสลับคุณโยมนางสาวพัทยาศรีปัญญาก็ได้เข้าฐานก็ตารางวาหนึ่งร้อยบา
เสียงเรา หลายวันแล้วแห้ง อาโยมยังไม่ได้ทำบุญกองบุญใดแวะได้เลยนะจ๊ะโยมจ๋า
ท
เอ่อทำบุญกองบุญหลากหลายบุญมีอานิสงส์ต่างกันดังนั้นญาติโยมท่านใดจะทำบุญกองบุญใดแวะได้เลยจ้า
ออยเตียน ออยเตียนกับต้นไม้ครับได้ครับ
ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแล้ว
อาจารย์ยืนตรงนี้ครับ
สามทุ่มพอดีแต่มีญาติโยม
อ่า
อันนี้เป็นแบบที่บ้าน
มาตามเรื่อยๆเราก็จะอยู่ถึงสี่ทุ่มห้าทุ่ม
ที่ ที่สี่ โอเคครับ
นะญาติโยมอย่าเดินผ่านกองบุญนี้นะตั้งใจมาทำบุญมาชมบุญก็แวะทำบุญได้
พร้อมนะครับพร้อมครับสามสอง ขอนิดนึงครับ เดี๋ยวเห็นรอยเตียนด้วยสามสอง
นะถ้าชมไม่ได้บุญนะถ้าแวะเข้ามาทำบุญก็จะได้บุญได้กุศลกลับบ้าน
สาม ครับพร้อมนะครับ
ไปหลับนอนนอนหลับฝันดีนะดังนั้นก็จะพรทุกท่านแวะทำบุญได้ทุกกองบุญเลย
รอยเตียนครับผม
บูชาโฉนดที่ดินอยากเป็นเศรษฐีที่นาราชาที่ดินมีที่อยู่ที่กินที่ดินอาศัยก็ทำบุญ
ข้างในไหมครับข้างใน
อินไซด์
บูชาโฉนดที่ดินกันบูชาผ้าไตรมีผ้าที่ห่อหุ้มกายไม่โดไม่ลักไม่ลักไม่โจรไม่ลักขโมยไม่เกี่ยวกับอะไรก็บูชาผ้าไตร
จานจานหน้าตรงเนี่ยครับตรงนี้
ต่อหาพ่อหลวงปู่สวงพระบูชาที่พระไปสู่ที่สูงชีวิตเราจะความเจริญรุ่งเรืองบูชาสังฆทานสะเดาะเคราะห์ต่อเแวะเข้ามาเลยจ้า
เดี๋ยวพาดออกเก็บพานออก ได้ไหมครับพี่ โอ
ไม่ต้องลังเลสงสัยทำตามกำลังนะ ไม่ต้องมากหรอกนะก็ตามกำลังของตนเอง
เก้าอี้เหรอ อาจารย์นั่งนี่ไหมไม่ต้องหรอเอา
แบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยเหรียญบาทก็ทำได้บาทสองบาทห้าบาทสิบบาท เรามีเท่าไหร่เราก็ทำเท่านั้นเรียกว่ามีน้อยทำน้อยน้อยกว่าบริษัทมีมากทำมากนะโยมจ๋า
นั่งเดียวครับ ดีครับ
อนุโมทนาสองวันสี่จากก็ให้เข้ามาเข้ารางวัลหนึ่งร้อยบา
เพราะ
ท
ทางออมสินก็ไม่มีสร้างสร้างโยมอย่างเดียวเรียนต่อเนี่ยตอนนี้โยมกำลังจะหยอดกระปุกออมสินเยอะ
โอ้สวยมาก
ร่วมกันหยอดแต่ละบุญแต่ละบุญทำบุญสังฆทานทำบุญ
นี่ถ่ายนี่ ปิด
ปิดหน้าต่าง
กระปุกออมสินเป็นเสบียงเลี้ยงจิตเลี้ยงกายเลี้ยง
ปิดปิดหน้าต่างไหม
หน้าต่างปิดเลย
วิญญาณส่งทุกคนดังนั้นก็เจริญพรแวะเข้ามา
ไฟ อ่า
เจอกองอะไรบูชาสังฆทานโรงทานก็ดี
ไม่ ถ้าถ้ามีแฟลชไม่ปิด
นะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตากรรมลงน้ำพระมนต์
ปิดเงียบนะ
ต่อพระป่าหาพ่อครูมาสนุกที่บูชาพระไตร
ได้
อย่าบาทบุญให้นะเจริญพรได้เลยตามกำลังบูชาได้หนึ่งร้อยก็ได้ยี่สิบก็ได้ห้าสิบก็ได้สองบาทสามบาทห้าบาทสิบบาททำได้หมดนะเราไม่ได้จัดให้นะคนหนุ่มคนสาวคนเฒ่าคนแก่คนหนุ่มก็อย่าประมาทว่าบูชาอย่าเอาอายุยังน้อยอยู่ยังไม่ยังไม่ตายอย่าไม่แน่
อาจารย์ยืดยืดตัวอีกได้ไหม ยืดยืดตัวอีกได้ไหม
โลกของเราเดี๋ยวนี้อันตรายแหกโค้ง
ที่ระยะ
มวยตีลังกา
ยี่สิบสี่
ลูกชายของพ่อแม่หลานชายถูกหน้า
ตอนนี้แหละ อลังการ
พร้อมครับพร้อมครับสามสอง
ถูก ย่าตายายเยอะแยะมากมายต่อจากนั้นก็อย่าประมาทในวัยนี้
หนึ่งครับ เรียบร้อยครับ
เจอบุญแล้วก็สร้างบุญเข้าไว้เป็นเสบียงในจิตวิญญาณของตนเจริญพรโยมแวะมาก่อนเด้อบูชาพระไตรได้ต่อหาพ่อหลวงปู่สวงได้เลยนะเข้ามาต่อหาพ่อหลวงปู่สวงรับวัตถุมงคล
นี่ฮะ
นี่ไม่ใช่ตัวที่ไปอินเดียนะครับ
นี่แหละ
ซื้อใหม่ครับ
เจ้าหน้าที่มาเด้อมาเด้อ
ก่อนนะ
ตามกำลังบูชาแค่นี้
สามแสนนะครับเนี่ย
ร้อยก็ได้ เราเองมาทำบุญอย่างไรก็ทำได้หมด
อาจารย์ฝากฝาก
ทุกกองบุญเลย
นะครับ
กองบุญของเราเปิดโอกาสที่ให้โยมทุกท่านได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันดังนั้นก็เชื้อเชิญเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลายคนหนุ่มคนสาวคนเฒ่าคนแก่นะคุณพ่อคุณแม่นะบางคนบางท่านบอกยังไม่ทำเราเสียดายเดี๋ยวเอาไปซื้อบัตรเสียงอีสานก่อนนะเพราะว่าเอาปัจจัยมาไม่มากก็ไม่เป็นไรนะร่วมอนุโมทนาเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบได้เลยก็เจริญพรทุกท่านร่วมบุญร่วมกุศลกันกับทางวัดบ้านขยุงของเราวันนี้เป็นวันที่ห้าแล้วที่เราเปิดกองบุญมาก็เหลืออีกวันที่หกและวันที่เจ็ดถ้าท่านพระครู สังฆ เขตที่เราบอกว่าวันที่เจ็ดเราก็เปิดไฟไว้อย่างนี้วันที่เจ็ดเราจะไฟยังมีอยู่กองบุญก็ยังทำได้อยู่ดังนั้นก็เจริญพรเด้อนะร่วมทำบุญร่วมทำกุศลร่วมสร้างคุณงามความดีกันแม้มันมีลูกไหมล่ะ เออลูกไปไหน เออก็เจริญพรนะญาติโยมนะทุกท่านร่วมบุญร่วมกุศลกัน
เอาธงออกไหม
หลังจากที่เราได้อาจจะไปจับจ่ายใช้สอยหรือไปซื้ออาหารทานเรียบร้อยก็ชมไฟเสร็จแล้วก็มาเอาบุญเอากุศลกลับบ้านไปก่อนหลับก่อนนอนจะได้มีความสุขจะได้มีความสบายกายสบายใจก็เจริญพรทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาได้ร่วมทำบุญได้ร่วมทำกุศลกันได้ตลอดเวลาก็เจริญพรได้ยินนะกองบุญเรายังไม่ปิดนี่นะเราเปิดไปเรื่อยๆเดี๋ยวญาติโยมอาจจะเหน็ดเหนื่อยนั่งดูหมอลำเมื่อยอาจจะเดินเข้ามาชมไฟ บางคนบางท่านแวะไปทางโน้นก่อนยังไม่ได้มาทางนี้ก็มาทางนี้ได้จะขึ้นไปไหว้พระที่ข้างบนก็เจริญพรได้เลย
ถ่ายเสียงอ่ะเสียงก็ได้
ใช่ไหมเสียงมันต่างกัน เพราะว่านั้นมันต้องตะเบงเอาประกาศที่ละลองที่ดังไหม เอ่อไม้แต่ละตัวมันเสียงไม่เหมือนกัน นะดังนั้นเจริญพรเด้อญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายใครจะขึ้นไปไหว้พระข้างบน
อนุโมทนา อนุโมทนาสำหรับคุณโยมสำรวยนะตอนส
เอ่อใครจะขึ้นไปไหว้พระข้างบนก็เจริญพรเลย
ีก็ได้ก็งานก็รางวัลหนึ่งร้อยบาท
สาธุนี่เปลี่ยนไมค์กันแล้ว มีการเปลี่ยนไมค์กันด้วยอยู่นะโอ้ยอ่านออกไหมเนี่ยหลวงพ่อเขียนไว้เนี่ยที่ที่ว่าวเนี่ย ว่าอะไรนอ หลวงปู่สวง อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก หลวงปู่อาจหลวงปู่ เจียม โอ้หลายหลวงปู่ใช่ไหมต่อผ้าป่าหางว่าวรับวัตถุมงคลด้วยจากกำไรข้อมือใครยังไม่ได้กำไรข้อมือสีแดงเอาไปมัดนะให้หลานสาวหลานชายมัดเด้อมัดทุกนะมัดสิ่งที่เป็นประมงคลต่อเลยโยมต่อเลยไม่หมุนขึ้นไปข้างบนหน่อยเนาะมันจะได้สูงสูง เออโยมจะได้ไม่ต้องก้ม เออโยมจะได้ไม่ต้องก้มจะได้ต้องยืนเอา ต่อให้ยาวเลยโยมนะเฮ้ยวันนี้ว่าวตัวใหญ่ไม่มีใครต่อเลยมีแต่ต่อหางว่าวตัวเล็กๆตัวใหญ่หางยังว่างอยู่เลยมีต้องกี่เส้นเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า มีห้าเส้นเดียวนะ ว่าหัวหางละห้าเส้นห้าเส้นห้าเส้น
คุณโยมก่อนจะกลับเชิญเจริญพรได้อย่างนะแวะมาช้อปปิ้งบนก่อน
โยมจ๋าแวะมาทางนี้ก่อนจ้า
มาทางนี้ก่อนจ้า
แวะมาทางนี้ได้เลยจ้า
ตอนนี้เสียงอีสานกำลังเต้นบนเวทีอยู่
โยมเดินมองพระไม่ได้บุญนี่นะถ้าโยมแวะเข้ามาหาพระจะได้บุญเด้อ เจริญพรเจริญพร อ้าว
อนุโมทนาขยมทวนพงเพชรก็ไร่ก็งานเก้าตารางวาหนึ่งร้อยบา
สาธุ
ท
เจริญพรโยมผ่านทำโยมผ่านกองบุญไม่ได้บุญนะจ๊ะถ้าโยมแวะเข้ามาทำบุญโยมจะได้บุญร้อยเปอร์เซ็นต์กลับบ้าน
อยากให้หออยู่กลางหออยากให้หออยู่กลางระฆังใช่ไหมฮะ
ไปนอนหลับฝันดีพรุ่งนี้อาจจะโชคดีก็ได้เจริญพรทุกท่านร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดบ้านขะยูงของเราได้เลยนะตอนนี้
หออยู่กลางระฆังได้
ผมเห็นพระที่การชัชวาลไปนั่งทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะแอบอยู่ข้างหลังนะโยมนะเออแอบซุ่ม
ขอบคุณนะสำหรับราชการชัชวาลวันนี้เป็นสารถีผมทั้งวันเลย
โอ้เหรอสาธุ
ครับอนุโมทนานางสาวสาวภาวงเพชรก็ไร่ก็งานเก้าตารางวาหนึ่งร้อยบา
สาธุอายมบูชาพระไตรตามกำลังเลยจ้า
ท
ยี่สิบบาทก็ได้ห้าบาทก็ได้สองบาทสามบาทสิบบาทได้หมดเลย
เอาโยมมาฝั่งนี้ได้เลยจ้ามาฝั่งนี้เลย
ใส่ตู้เลยยอมรับบูชาพระไตรถวายพระประธานในโรงอุโบสถได้เลย
เอาเขียนชื่อเองก็ได้นะโยมนะเขียนชื่อเองก็ได้ เอานั่งเก้าอี้เลยจ้านั่งเก้าอี้เลย โอ้ตอนนี้คุณโยมได้หมูเด้งหมูเด้งเด้ง
ถ่ายให้ฟังนี้เห็นไฟ
ตุ๊กตาหมูเด้งไอ้หมอนหรือเปล่าท่านพระครูหมอนไม่
ไฟโอเค อาจารย์นั่งตรงนี้
ตุ๊กตาหมูเด้งโอ้ได้หลายใบเหลือเกิน อันก็เชิญเชิญพรนะสำหรับญาติโยมที่เดินทางเข้ามาถึงแล้วนะยังไม่ได้ช้อปปิ้งบนก็เชิญเจริญพรเลี้ยวขวาก่อนโยมจ๋า
ยืนหรือนั่ง อะไรนะฮะ นี่เห็นไฟ เห็นตรงกลาง
เลี้ยวขวาก่อนจ้า
เอ่อ
มาทางนี้ก่อน
นั่งก็ได้ยืนก็ได้
มาร่วมทำบุญก่อน
นั่งตรงนี้ลองขอนั่ง
สามารถหยอดลงตู้เลยอนุโมทนาคุณโยมปริตจันหอม
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เป็นไรหรอกพี่นั่ง
ก็ไรก็งานเข้าตารางวัลหนึ่งร้อยบาท
สาธ
เดี๋ยวทีนี้ไปแบบชิวๆจะให้นั่งจะให้นั่งพิงตรงนี้
ุ โอ้
เขาได้ไหม
ตอนนี้
พิงตรงนี้
เขาได้ไม่ดีแล้วสาธุดังมาก
ผ้าป่าลอยผ้าป่าบาทร้อยแปดทำไมเงียบ
ใช
โยม่ โยมบอกว่าให้สามีมาทำบุญภรรยายืนให้กำลังใจอยู่ข้างหลัง่โน้น
ใช แล้วลูกก็เป็นกองเชียร์หรือเปล่า
เออลูกสาวเอาเก้าอี้มาด้วย
ลูกเป็นกองเชียร์
นั่น โยมไปโยมไปตักนึกไปตักไข่ปลาได้เก้าอี้มา
แป๊บนึง แป๊บนึงฮะ
อ๋อ ไปจับฉลากได้เก้าอี้มาบอก
แป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อจะเอาไปนั่งดูหมอลำสาธุแล้วเอามาคนเดียวนะนะเอามาตัวเดียวแล้วใครจะนั่ง <laughs> อ๋อให้ยายนั่งให้คุณแม่นั่งแล้วลูกๆหลานๆก็นั่งปูเสื่อเด้อ เออทำบุญก่อนโยมทำบุญก่อนนู่นต่อสิบสองราศีโยมกองบุญสุดท้ายอย่าลืมผูกแขนปู่สวงด้วยโยมจ๋าบาทร้อยแปดนะพระคุณเจ้า นั่งสบายเลยนะ เออโยมบอกทำแล้วเพราะงั้นโยมก็เลยไปทำบุญต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเปลี่ยนที่นั่งไหมครับว่าพระพระผมนั่งสบาย
เปลี่ยนที่นั่งไหมครับ ผมนั่งสบาย
กล่าวเปลี่ยนไหมครับเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนไหมครับตักบัตร
ระฆังก่อน โบสถ์ครับผม เขาตามผมแล้ว
อนุโมทนานะสำหรับคุณโยมรุ่งตะวันสอนงามเก้าไร่เก้างานเก้าตารางวาหนึ่งร้อยบาทสา
สา ธุ
ธุ
ตอนนี้ไม่มีบัตรเสียงอีสานต้องไปซื้อหน้างานอย่างเดียวนะนะ
หน้างานอย่างเดียวนะครับหน้างานอย่างเดียว
จ้าตอนนี้ไม่มีแล้วจ้า ตอนนี้ไม่มีแล้วเพราะอาตมา
ตอนนี้
ขายให้ไปสองเล่มสองร้อย
ตอนนี้เต้นใหญ่เลยครับนี่
ครับ
ดูดูทางไลฟ์สด
ได้ ขายให้ไปสองร้อยบาทแล้วสองเล่ม
ใช่ใช่
สาธุอาโยมรับพระไตรไปเลยจ้า
ยอมเหยียบผ้าไตรได้เลยจ้า
เจริญพรเจริญพรเด้อโน่นมาอีกแล้วโน่นมาเลี้ยวมาแล้วมาแล้วสาวสาว
ต้องเลนร้อยสามห้ากับแปดห้า
พร้อม
สวยๆด้วย
อ๋อเอามาไหมเอามาไหม
สาวสาวสวยๆพร้อมคุณแม่คุณยายคุณพี่คุณหนูคุณน้อง
ไม่ได้เอามาผมเอามาแต่แปดห้าหรอพี่ แปดห้าอยู่ในโบสถ์
แวะมาทำบุญกับทางโฆษกก่อนเด้อโยมเด้อ
แปดห้าได้แต่แปดห้าหนึ่งจุดแปดไม่ใช่หนึ่งจุดสอง
นะมาไหมดูนี้ก็จะแวะมาไหม เออเจริญพรเจริญพร
เอา เอาพวกเราจ้องไปจ้องไป
ไม่ต้องไปเดี๋ยวเขาอายเดี๋ยวเขาเขิน
เอาคุณโยมจ๋ามาทางนี้ก่อนจ้ามาทำบุญทางนี้ก่อน
เดี๋ยว เอาโยมเจริญพร แวะมาทางนี้ก่อนเลยจ้า อุ้ยโยม
อาจารย์อยู่ตรงนี้
โอ้ยโยมเสื้อสีชมพูทำไมตัวใหญ่
ไม่เห็นเห็น
นะโอ้
เห็นใจเฉียงตรงนี้เลยครับอาจารย์
น้องกำลังมีน้องอยู่นะดูขอให้คลอดได้ง่ายเลยเด้
อาจารย์ ตรงนี้ครับบังบังไอ้เสาไว้
อ
สาธ
นี่เราทำบุญ
ุ
ขยับมันตรงนี้ครับ
บูชาขนมที่ดินก่อนโยม
เออ
ฮะ อ๋อเหรอ เขาบอกทำไปแล้ว
อ๋อตอนนี้เขามีหมูเด้งด้วยนะ
เดี๋ยวนะหาแสงก่อน
เอาหมูเด้งหมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้ง
โอ้คุณยายกอดหมูเด้งไปแล้วนะ
ใช่ใช่
เออสาธุโยมยังไม่ได้ทำกองบุญใดแวะเลยเด้อ
อ้าวสามหนุ่มสามมุมว่าไงเนาะ
สิบสองราศีสิบสองราศีสามนมสามโมง
ทำบุญก่อนทำบุญก่อน
มีตังเข้าเสียงอีสานไหมลูก
มามารับกับพระครูมารับกับพระครูได้
มารับจากพระครูได้นะมารับจากหลวงพ่อได้จะไปทำบุญก่อนเดี๋ยวหลวงพ่อจะไปแจกเต็มให้ เออไปแวะทำบุญก่อนใครไม่มีตังมาบอกได้เลย
อีทำไมช่วงนี้แต่ผู้ชายไม่
เอาเอาหัวเอาหัวไว้ตรงนี้ครับ
เอา
แจกพระบ้าง
แจกหมดนะแจกผู้ชายแจกผู้แจกไปแล้วนี่เป็นเจ้าภาพไอศกรีมไปแล้วต้องพันหนึ่ง
อ๋อใจ อ๋อ ใจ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 
สาธุอนุโมทนา นะวันนี้ทำบุญเยอะอยู่นะ นะก็มีให้รางวัลนะแดนเซอร์ไปหลายคนอยู
โอ้ ม่ีให้รางวัลแดนเซอร์อยู่
ติ๊บติ๊บแดนเซอร์ติ๊บก่อนด้วย
ท่านอาจารย์ชัชวาลไปเป็นแดนเซอร์เลยได้จะได้รับรางวัล
เรา เออเราเราไม่กล้าไปติ๊บหน้าเวทีไงเราต้องติ๊บตรงนี้
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ อ๋อครับครับ
แล้วก็พาไปทำบุญ
อนุโมทนาคุณโยมบุปผา
เออ อ่าโอ้ย
เก้าไร่เก้างานเก้าตารางวัลหนึ่งร้อยบาท
ลูกลูกชายไปรอบซุ้มไฟแล้วก็กลับมาทางนี้เออ
ใช่ เรามารับติ๊กเกอร์
เออกลับมารับติ๊บ
จากท่านพระครูสุวรรณ
ไปทำบุญก่อนนะไปทำบุญก่อนนะเออไปทำบุญกับหลวงปู่สวงข้างในก่อน่
ใช ไปตักให้ปลาด้วยตักให้ปลาด้วย
เอ้า หนึ่งสองสามสี่
อยากอยากเห็นจากตรงไหนฮะ
โยมโยมเดินมากี่รอบแล้วเนี่ยทำบุญหรือยัง
อ๋อ ครับ เห็นทั้งงานนะครับ
พักก่อนว่ายังไงท่านผู้ใหญ่ยิน
ท่านผู้ใหญ่
ท่านผู้ใหญ่ยินทำบุญหรือยังทำบุญกองไหนนี่เอาบูชาพระไตรเลยโฉนดที่ดินก็ได้เออทำแล้วบอกสิบสองราศีก็ทำแล้วใช่ไหมนี่ท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้าน ศาลาบ้านนาศิลาเนาะเออบ้านนาศิลา เออวันนี้พาลูกบ้านมาดูเสียงอีสาน เดี๋ยวพอปิดกองบุญปุ๊บพระจะหายหมดเลย ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนนะไม่บอก
หน้าเวที
ไม่ไปข้างๆเวทีข้างๆตู้โยมเจริญพรจ้า
ใช่ใช่ เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนโยมจ๋า
เข้ามาเข้ามาเข้ามาโยมจะทำบุญกองบุญใดเจริญพร
โอ้เป็นแม่ค้าหรือเปล่านะมีมีที่ใส่ข้างหน้าด้วยสงสัย
เจริญพรเจริญพร ตามกำลังตามกำลังโยมเท่าไหร่ก็ได้คุณแม่คุณพี่คุณน้องคุณหนูคุณหลานคุณลูกเจริญพรได้เลยจ้า
แม่ค้า อุ้ยเรียกเขาคุณคุณพี่ก็พอแล้วเรียกเขาคุณแม่
เออ เรียกเรียกทุกอย่างเลยไงเออเจริญพรเจริญพรแวะมาได้เลยจ้าแวะมาได้เลย
แหม ต้องใจก็ว่าไม่ออกไม่ออกเข้ามาไม่ออกใช่
ไม่ออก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 นะเจริญพรเด้อญาติโยมเด้อใครจะไปตักไข่ปลาก็เจริญพรจ้าใครจะแวะโน่นสังฆทานโยมโยมโยมแวะทางโน้นก่อนสังฆทานนะสังฆทานบูชาสังฆทานให้หน่อยนะ
ในห้าสิบส่วนมากเลย
เออเอามาไหม
อาเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้เราได้ชมเสียงอีสานสอดแจ้งนะนะสอดแจ้งไม่ต้องรีบเข้าไปเลยนะเเดี๋ยวเราไปดูตอนสักสี่ทุ่มห้าทุ่มก็ได้
วันนี้เล่นไฟไหม
นะตอนนี้ให้โยมช้อปปิ้งบุญก่อน อาโยมที่อยู่ข้างนอกเข้าไปที่ซุ้มไฟแล้วก็เจริญพรมาทางนี้ที่นะดังนั้นเจริญพรเจริญพรญาติโยมที่เดินออกมาจากซุ้มไฟ ต่อหางว่าหลวงปู่สวงให้หน่อยโยมจ๋า แล้วก็สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาสังฆทานโยมนะกองบุญตรงนี้สามารถทำได้เลยจ้าบูชาร่วมกันเป็นการทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันปลูกดอกไม้ร่วมต้นมาสร้างกุศลร่วมกันกับทางวัดบ้านประโยชน์ของเราใครยังไม่ได้ทำบุญทำบุญแวะนี่นะตอนนี้
ถ้าตรงเนี้ย ถ้าเอาเลน
ญาติโยมก็กำลังเดินเข้าไปสู่
สามถึงสามห้าปีหน้ามาโอ้โหถ่ายจากตรงนี้ไป
นะ จากไปดูเสียงอีสานนั่นแหละหลังจากที่เราออกมาทำบุญ ชมหลวงปู่สวง ตรงซุ้มไฟกันแล้วก็ เจริญพรได้เลยเด้อดังนั้นเจริญพรญาติโยมท่านใด ยังไม่ได้ทำบุญกองบุญใดเจริญพร
ดีครับ พร้อมนะครับพร้อมนะครับสามสอง นิดนึงครับสาม
วันนี้เราได้ช่างกล้องจาก บางกูนะครับมาถ่ายให้ อันดับหนึ่งของวัดใหม่ยายแป้น ไอ บี เอส ซี นะครับ ก่อนที่มันจะดับไปนะครับ